Yo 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 พวกมึงก็รู้ว่ากูใคร
Chan on the beat.
กูที่ Ripper Dangerflow เว้ยแม่เย็ด นี่คือเวลาของยมทูตออกอาละวาดมันหมดเวลาของ rap shit มึงคงไม่ได้กลับบ้านมาเจอกับกูต้อง admit ที่สันดานของมึงมันรั่วเพราะแม่มึงมั่วกับ catfish ถึงสไตล์กูมันดูต่างแต่ยังสง่าเหมือน Black Sheep รอบนี้จะคู่มันโดนอีลูกตุ๊ด VY skill มึงมาไม่แดกรอบนี้คงต้องโดน retire สันดานมึงเลี้ยงไม่เชื่อสักวันคงโดนเพื่อนตีตายแล้วพวกมึงรู้บ้างกันหรือเปล่าไม่ขโมยตังค์แม่เติม Free Fire เย็ดแม่ VY มึงคงไม่รอดถึง3ยก และกูมีกลยุทธ์มันหลุดมาจากยุคสามก๊กไม่ใช่สนามเด็กเล่นจำไว้ซะด้วยอ่อนหัดที่มึงโดนกูสอกกลับเพราะนี่ที่คือสนามรบ VY เรียกแม่มึงกับซ่องด่วนมีนิโกมา5คนควรแม่งไซส์เท่าๆขวดเรียกแม่มึงมารับแขกก่อนจะโดนมันงัดแต่ละถ้าแม่มึงไม่ยอมไม่ในมือกูคงต้องฟาดแม่มึงจนแตกเย็ดแม่ทำเป็นบอกกล้าตอนนี้เราเสือกมาบอกว่าขอโทษด้วยนะครับพี่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งออกล่ามึงแค่ wannabe รอบนี้มาโดนกูตบแล้วก่อนพวกมึงจะกลายเป็นศพเองต้องสยบต่อข้ารอบ32กูว่าก็ไม่เท่าไหร่อย่าเสือกมายิงพยองให้ skill ของมึงยังเท่าลูกไก่และกูอยู่มานานกูไม่เคยกลัวหลกขึ้นลูกใหม่เพราะ flow ของกูมันสึนามิมึงควรระวังกับคลื่นลูกใหญ่ไอ้สัตว์คุยรอบ32ไอ้เหี้ย เสือกมาโดนไอ้ VY ไอ้เหี้ยดูตัวกระจอกก่อนคนอื่นเลยไอ้สัตว์ คุยยัดแม่เซ็งชิบหาย
A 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 Rap Ram 42 AKA VY
Chan on the beat.
เจอกับ T Ripper เหรอ มา
กูต้องมาเจอกับ T Ripper Dangerflow อย่าโดนแม่งแค่ตัวสำรองถอยไปไอ้น้องพี่จะโชว์เป็นเพื่อนในฟิลแล้วไงไอ้สัสมึงไม่ใช่เพื่อนกู add friend มาหาจะรับไม่รับไอ้สัสนั่นเรื่องกูอย่ามาแล้วมึงมาหาอะไรกันมาหาตีนให้เขานะมันไม่มีอะไรทำตัวสำรองก็ดีอยู่แล้วไม่เห็นต้องแข่งให้เหนื่อยฟรีเพราะทางกูเตะพวกกาบ่อยๆมันจะรู้สึกว่าเมื่อยตีน
ไอชาติเฮียเดี๋ยวชีพจรมึงรับเรียบเลย อยากได้กลับเรียบพวกน้ารับก็มากันเพียบเลย ถ้าพวกมึงเก่งๆก็เข้ามาเหอะเข้ามาเทียบเลย แต่พวกมึงเก่งแต่ปากก็หุบปากให้มันเงียบเลยเฮียเอ้ยกูเห็นแต่กากอยากเบ่ง ถ้า skill อ่อนกูบอกไว้ก่อนว่าอย่าปากเก่งระดับรามมึงเหมือนกระดาษกับเหล็ก แถมอายุสมองมึงไม่เห็นจะต่างจากเด็กอะดูก็รู้ว่าเรามันคนละเกรดกันจะด่ากูมากน้อยมันก็ไม่ต่างกันนะฮะ เพราะยังไงมึงก็แพ้บทมันเขียนมาอย่างนั้นทำไมต้องหาคำอธิบายแค่กูกับมึงมันต่างชั้น What's up อ๋อกูอยากจะแรปเปอร์ไม่ใช่ควายแค่ไม่ใช่มึงเท่านั้นจะใครก็ได้อะไม่ใช่กูกลัวแค่ไม่ชอบติดเสนียดมันน่าขยงน่ารังเกียจไม่อยากจะลดตัวลงไปเฉียดไอ้สัสเขารอมาเจอกับสัตว์ประเภทที่กูไม่อยากล่าเพราะเหมือนมาให้กูด่าฟรีๆแบบนี้ไม่คุ้มค่าทำไมโชคกูนั้นไม่ค่อยจะดีลงแบททั้งที่จะแต่ไอ้กระจอกขอเวลาไม่ถึง2 นาทีกูจะทำให้เหี้ยนี่หายไปตลอดเลยมึงเป็นฝุ่นหรือว่าควันวะฆ่าควายกูไม่รอถึงวันพระต่อให้กูแรปแบบ slow แต่ว่าเต่าอย่างมึงจะคานตามทันมะเห็นมึงอยากประชันแรปแต่ตอนนี้ไม่ทันและแค่แท็กกูเริ่มเปิดตัวมึงก็สลายหายไปเป็นควันและเนี่ย
มึงยังไม่ทันได้เตรียมตัวแบบเตรียมใจกูแค่ถุยแรปในรอบแรกมึงก็ต้องเจ็บเจียนตายโทษทีไม่มีโอกาส retry เก็บไว้เป็นบทเรียนว่ามึงเคยได้แพ้ VY ทีเล็บที่มึงคัดคือวิธีดิดเพราะพ้นแต่คำงงง่ายแล้วมึงมันเลยไม่มีฤทธิ์กูแดกขาดตามทีข้าไม่แตกต่างตามทีคิดผลคือมึงแพ้และกูชนะไอสัตว์เขารู้กันว่าไม่มีพลิกเยียกูดูกัญชาและชักว่าวยังสนุกกว่าต้องมาแรปกับหมามาให้ด่าไม่สนุกปากเพราะแรปหมามันไม่หนุกแถมยังสุดกากเชียร์แม่งหลุดฉากยังอุกอักแถมทิ้งท้ายไว้หนึ่งอย่างนะ ว่าถ้าแรปแล้วโง่ก็เลิกอย่าฝืนต่อไปเพราะมันดูอุบาทนะ แถมไม่อีก ยังไม่จบกูเผื่อไว้ถ้าหากว่าแรปทีลิปมันฟังไม่ได้และย้อนมาฟังแรปกูก็ได้เพราะมันทั้งดีทั้ง flow ทั้งเฟี้ยวแล้วมึงก็รู้กันดีว่าต่อให้ทีลิปพยายามเต็มที่แค่ไหนตอนนี้ก็ไม่ทันเลี้ยวยับ